โปรโมชั่นวางจองพันเดียวออกรถ หนึ่งพัน ขับฟรีไปเลย ห้า เดือนซื้อวันนี้ มิถุนายนลูกค้าก็เริ่มผ่อนจัดโอนประกันฟรีสามคันนี้นะครับ ราคา สองแสน กว่าบาททุกคัน แล้วก็ทุกคันมาผ่อนอยู่เดือนละ ห้าพัน และให้ลูกค้าขับฟรีไปอีกห้าเดือนจัดโอนประกันฟรีผ่อน ห้าพัน บาทอ่าวีออสปี สิบสี่นะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่มัน หกพัน กว่าบาท แล้วก็มีซิตี้คันนี้ก็ผ่อน หกพัน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับซิตี้ปี สิบหก นะครับคันนี้จัดสเกิร์ตให้แล้วรอบคันนะฮะผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน บาทนาวาร่าตัวนี้จองพันเดียวครับคันนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน เพราะรับโปรขับฟรีอีกห้าเดือนนะมาให้ลูกค้าดูหน่อยวันนี้มีรถเยอะมากเลยครับลูกค้าครับและทุกคันครับซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมตามนโยบายผมนะครับเอาเริ่มจากคันแรกก่อนคันนี้ปี สิบแปด นะครับ ซูซูกิเอติก้าผ่อนเดือนละ แปดพัน ขับฟรีห้าเดือนและท่านใดไม่เอาโปรขับฟรีเลือกรับเป็นโปรโมชั่นส่วนลดก็ได้ไปรอบคันหมดเลยเร็วๆเลยรถเยอะรถเยอะครับวันนี้ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ตัวท็อปได้โปรขับฟรีไปอีกห้าเดือนแล้วทุกคันไม่เอาโปรขับฟรีมาขอเป็นส่วนลดเดี๋ยวจัดให้ เจ็ดที่นั่งนะครับ เจ็ดที่นั่ง ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน แปดพัน อ้าวคันนี้หน่อยคันนี้ขออนุญาตไม่ให้โปรขับฟรีครับขายถูกถูกขายถูกถูก สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม เลยนะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน โลเอารอบคันหน่อย คันนี้จะซื้อสดซื้อผ่อนเข้ามาคุยกันนะครับถ้าซื้อผ่อนเนี่ยต้องดาวหน่อยนะครับเพราะว่าธนาคารหลายๆธนาคารเขาไม่ค่อยรับจัดเชฟโรเลตตัวนี้แล้วนะ จริงๆเป็นรถที่ใช้ดีเป็นรถที่ขับดีแต่คนไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะครับ เจ็ดที่นั่งตัวนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอะไรวะเนี่ยถูกจังนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถูกมากๆเลยสนใจพิมพ์สนใจครับลูกค้าถามว่าบางหมูกำเงินมา หนึ่งพัน บาทจบได้เลยหรือเปล่าจบครับจบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยเอ้าต่อกันที่นิสสันโนตนิสสันโนตห้าประตูเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปสวยมากไมล์ สามหมื่น โลมือเดียวป้ายแดงครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเร็วๆเร็วๆเร็วรอบคันเลยสวยมาก ใครสนใจใครหาอยู่บอกเลยว่าไปกับป้ายแดงไป สองแสน กว่าโอ้โหลูกค้าคุ้มไหมล่ะคุ้มไหมล่ะได้โน้ตตัวนี้ไปนะประหยัดน้ำมันมากนะครับปุ่มสตาร์ทมาเลยลูกค้าครับตัวนี้เป็นตัวห้าประตูนะ ห้าประตูก็จะเก็บสัมภาระได้เยอะหน่อยนี่นี่ดูดิ ทำให้อย่างสวยอย่างเนียนเลยครับใครหาอยู่ใครชอบทักมาเลยครับจบทุกอย่างแค่เงิน หนึ่งพัน บาทต่อกันที่คันนี้ครับแคมรี่ออกใหม่ล้านสาม ออกใหม่ล้านสามวันนี้เหลือสามแสนกว่าบาทหายไปล้านหนึ่งอ้าวคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ เลขไมล์แสนห้านะครับโอ้โหวันนี้ราคาหายไปเยอะมาก ราคาหายไปเยอะมากๆเลยนะเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่เอาโปรขับฟรีลดได้อีกทุกคันมีส่วนลดให้นะครับไม่เอาโปรขับฟรีทุกคันผมมีส่วนลดให้นะอ้าวมาต่อกันที่คันนี้หน่อย คันนี้เป็นรถที่ขายดีมากนะครับเป็นรถอีโก้คาร์ขายดีมากๆขับสนุกมากๆคันนี้เป็น Mazda สองซีดานปี สองพันสิบเก้า นะครับออกใหม่ป้ายแดงนี้ เจ็ดแสน นะ วันนี้ราคาเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นกับเก้าพันบาทเท่านั้นผ่อนเดือนละเก้าพันครับ นี่นะครับ สนใจพิมพ์สนใจมานะครับคันนี้มาสด้าสองปีสิบเก้าใหม่มาก บอกเลยว่าใหม่มากนะครับ คุณจะรถมือสองในสภาพป้ายแดงคุณภาพป้ายแดงรับประกันเหมือนป้ายแดงที่รับประกันเครื่องและเกียร์ให้นานสูงสุดสองปีสองเดือนโลใครอยากได้อเมร่าอีโก้คาร์แบบนี้เข้ามาผมนะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทปีสิบเก้า ไม่หลักหมื่นโลมารอบคันไอ้คันนี้ก่อน สามเจ็ดเก้าผ่อนเดือนละเจ็ดพันครับพร้อมรับโปรขับฟรีไปห้าเดือนท่านใดไม่เอาโปรขับฟรีบางมีส่วนลดให้ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าประกันค่าโอนต่างๆผมฟรีให้หมดผมฟรีลูกค้าหมดเลยนะ ผมฟรีหมดเลยนะครับ นี่ภายในกว้างขวางเลยนะอเมร่านะจุดเด่นของเขาเลยนะภายในกว้างขวางประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะครับใครๆก็เป็นเจ้าของได้วันนี้ท่านไปเดินไปบนโชว์รูมรถป้ายแดง ท่านก็จะเห็นโฉมนี้แหละครับนิสสันมาร์ช วันนี้ผมเอานิสสันมาร์ชคุณภาพป้ายแดงไม่หมื่นโลมาขายในราคามือสองสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทไปกับป้ายแดงไปสองแสนกว่าเอารอบคันเลย รถใหม่มาก ใหม่มากๆนะครับสามเจ็ดเก้าถูกกว่าป้ายแดงไปสองแสนจะให้โปรขับฟรีไปห้าเดือนไม่เอาโปรขับฟรีห้าเดือน เอาไปส่วนลดไปผมรับประกันได้ว่าดอกเบี้ยเท่ากับป้ายแดงนะครับการ warranty ของผมเท่ากับป้ายแดงนะครับดูแลท่านเหมือนป้ายแดงเลยคันนี้ปีสิบเก้าเช่นเดียวกันนะ ปีสิบเก้าเช่นเดียวกันไม่ห้าหมื่นโลสี่แสนหกหมื่นเก้าพันฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยผ่อนเดือนละเก้าพันไม่เอาโปรกับฟรีผ่อนแปดพันกว่าบาทจะทำให้ไปรอบคันเลย สวยจัด เร็วๆลูกค้าครับใครสนใจใครหาอยู่สนใจพิมพ์สนใจอยากรู้เอกสารพิมพ์เอกสารเข้ามาเลยนะอย่ารอช้านะจ๊ะรถสวยๆมีจำนวนจำกัดนะครับไซส์ข้างหน้าเนี่ยจัดอีโก้คาร์ให้ก่อนนะครับข้างหลังจะเป็นกระบะมาสู่อีโก้คาร์ ที่ขายดิบขายดีที่สุดนะครับผมมีทุกสีเลยตัวเนี้ยมีตั้งแต่สีน้ำตาลสีขาวสีบรอนซ์เงินนะครับมีครบทุกสีสีเทาก็มีคันนี้สามแสนกว่าบาทผ่อนเดือนละเจ็ดพันขับฟรีอีกห้าเดือนไม่โปรขับฟรีมีส่วนลดอีก มารอบคันหน่อย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับได้สเกิร์ตรอบคันไปด้วยนะครับ สวยๆเลย สวยๆใสๆแบบนี้ผ่อนเดือนละเจ็ดพันกว่าบาทโอ้โหลูกค้าครับ ใครหาอยู่บ้างเนี่ยอีโก้คาร์แบบนี้อีโก้คาร์แบบวีออสอ่ะมันต่อกันที่ เอ็ม จี หน่อย นะครับแถวหน้ากันกันหมดแล้ว เอ็ม จี ตัวนี้ออกใหม่ได้เลยห้าแสนปลาย วันนี้นะครับเลขไมล์สี่หมื่นโลตัวท็อปปีสิบเก้าผ่อนเดือนละเจ็ดพันขับฟรีห้าเดือนครับสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเอาไปเลยครับ สนใจพิมพ์สนใจมานะครับ ใครหาอยู่บ้าง เอ็ม จี ไปเข้าตาใครบ้างถูกสเปคใครบ้างรถอีโก้คาร์ขับสนุกต้อง เอ็ม จี เลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นลูกค้าที่ไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะบางคนเขาซีเรียสเรื่องแบรนด์เขาไม่เอา เอ็ม จี นะครับมาแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบไม่ว่ากันนะ จริงๆอ่ะ เอ็ม จี เป็นรถที่ขับดีนะครับแล้วก็ สมรรถนะเขาเนี่ยเขาบอกได้เลยว่าเขาเป็นรถอังกฤษ เขาเป็นรถสมรรถนะของยุโรปนะเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับเออ แต่แล้วแต่ใครชอบนะเราไม่บังคับกันนะผ่อนได้เจ็ดพันแต่คุณได้รถป้ายแดงเลยนะนี่คือสภาพป้ายแดงไมล์สี่หมื่นโลครับ พวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะครับพร้อมกับ พร้อมกับนี่ข้างบนเลย ซันรูฟครับคันไหนก็ตามที่มีหลังคาซันรูฟแบบนี้ลูกค้ารู้ไว้ได้เลยนะว่ามันเป็นตัวท็อป คันนี้สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกันผ่อนเจ็ดพันขับฟรีห้าเดือนถูกกับไปได้ไปสองแสนกว่าอ่ะ ใครชอบสีแดงเอาสีแดงนะผมมีทุกสีเลย ผมมีทุกสีอยากได้สีอะไร พิมพ์เข้ามานะครับอยากได้สีอะไรพิมพ์เข้ามาครับผมมีทุกสีเลยอันเมล่าตัวนี้นะครับสีแดง ใครบอกว่าบังจะถูกจะแพงหนูขอแดงไว้ก่อนเอาตัวนี้ไปเลยจ้าเอาตัวนี้ไปเลยนะ สามแสนกว่าบาท ที อาร์ ดี นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ที อาร์ ดี เกียร์ออโต้ ห้าแสนกว่าบาท คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สีดำสวยมากครับได้ชุดแต่ง ที อาร์ ดี มาแล้วคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละหมื่นต้นๆนะครับพร้อมรับโปรขับฟรีห้าเดือนใครไม่เอาโปรขับฟรีห้าเดือนอ่ะเรามีส่วนลดให้นะอีซูซุ สั่งล้อให้แล้วนะ เพิ่งลงมานะครับสั่งล้อให้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ล้อเดี๋ยวใส่แม็กให้สวยเลยนะ ถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบเกือบสองแสนนะครับวันนี้ขายห้าแสนต้นๆนะครับไม่หมื่นโลมั้งเนี่ย ไม่หมื่นโลสวยมากลูกค้าเนี่ยใครสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวจัดแม็กให้นะนี่ดีแม็กแบบนี้ มีทุกรุ่นเลยนะครับจะตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดแล้วดูสีดิโอ้โหสีสวยมากนะครับตัวนี้เป็นตัวจัดทรงให้แล้ว <coughs> จัดทรงลงล้อมาให้แล้วสามแสนกว่าบาทคันนี้ดูราคาให้นะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่สามเก้าเก้าผ่อนเดือนเจ็ดพันกว่าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยและรับโปรขับฟรีไปด้วยห้าเดือนนะครับลูกค้าขายความจริงใจขายตรงไปตรงมาบางมดยุทธชาเท่านั้นนะครับคันนี้ก็สามเก้าเก้าปีสิบเอ็ดนะครับ อีโก้ครับสวัสดีอีกระบะแบบนี้คนทำมาหากินคนทำงานพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเลยครับไม่ต้องมีประวัติเดี๋ยวให้ออกรถ หนึ่งพัน บาทจัดไปรถที่ผมเอามาให้ลูกค้าได้เห็นตรงนี้เอาให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนนะครับรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะสี่ประตูห้าแสนเก้าหมื่นกับเก้าพันบาทคันนี้เกียร์ธรรมดามือเดียวป้ายแดงปีสิบหก นี่แบบนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับราคา สามแสน ต้นๆนะครับแบบนี้ก็คันนี้ขายแล้วผ่อน ห้าพัน บาทเนี่ยใครสนใจบ้าง วีออส ปีสิบสี่มั้งครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่มัน หกพัน กว่าบาท แล้วก็มีซิตี้คันนี้ก็ผ่อน หกพัน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับแจ๊สมาแล้วครับใครหาอยู่ สามแสนกว่าบาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้ผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ครับได้สเกิร์ตรอบคันได้ปีได้สภาพได้เบาะหนังได้สเกิร์ตโอ้โหบอกได้เลยว่า ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน นะครับและพร้อมรับโปรขับฟรีเบรกห้าเดือนนะรถลังยกอยู่นะลูกค้าครับกระบะอย่างนี้ สี่แสนกว่าบาทนะครับ สี่แสนกว่าบาทคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับซิตี้ปีสิบหก ซิตี้ปีสิบหกนะครับคันนี้จัดสเกิร์ตให้แล้วรอบคันนะฮะผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน บาทนะครับนี่ซิตี้โฉมใหม่ซะด้วยเหลือคันนี้คันเดียวแล้วนะจ๊ะ เหลือคันนี้คันเดียวนะซิตี้โฉมนี้นะครับผ่อนเดือนละ แปดพัน พร้อมรับโปรขับฟรีห้าเดือนสนใจพิมพ์สนใจมาเลยโอ้โหลูกค้า สวยเดิมมากนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย พวกนี้ถอดลูกยางอยู่นะฮะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนี่ผมถอดลูกยางพวกนี้ออกนะฮะ ลูกค้าบางท่านที่เขาถอดออกทั้งหมดนะเขาดูว่าเอ้ยรถมันเดิมหรือเปล่ารถมันมีหรือเปล่าเราให้ให้แกะให้หมดเลยนะฮะเพื่อความสบายใจลูกค้าอยากจะแกะจุดไหนแกะได้เลยนะครับ ที่บางมดยูสคาเราไม่เหมือนที่อื่นลูกค้าอยากจะแกะจุดไหนอยากจะแกะเจ้าไหนแกะไปเลยแกะแล้วใส่กลับไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะเดี๋ยวใส่เองครับ เดี๋ยวผมใส่เองนะฮะ สวยๆเดิมๆนะครับมาเลยจ้ะ มาถึงสุดหล่อนะครับสุดหล่อกระบะสี่ประตู All New แต่งซิ่งมาให้แล้วจัดทรงลงล้อมาให้แล้วหกแสนกว่าบาทพร้อมรับโปรขับฟรีอีกห้าเดือนออกใหม่ป้ายแดงเจ็ดแสนที่นี่นะฮะรับประกันให้เท่ากันเลยนะครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับลูกค้าครับรถเดิมมากสวยมากนะครับจัดทรงให้แล้ว สวยบอกสวยนะครับที่นี่ไม่ดีบอกกันตรงๆลูกค้าครับ ขายความจริงใจบวกเข้าไปด้วยนะครับไม่ได้ขายแค่รถนะผมเนี่ยมาจากเซลล์ป้ายแดงลูกค้าผมรู้ระบบป้ายแดงดีว่าเขาดูแลลูกค้าแบบไหนเราเอามาทำในมือสองเลยนะครับ ดังนั้นที่นี่ลูกค้าครับหายห่วงนะครับรถมือสองที่เจ้าของขายเองการันตีคุณภาพออกใบรับประกันให้รถมือสองที่ท่านวางใจได้รถมือสองที่เราคือที่พึ่งของท่านนะฮะโอ้โหนี่ ใครหาอยู่บ้างใครสนใจคันไหนนะครับลูกค้าครับทักเข้ามาได้เลยนะคันนี้นาวาร่าบอกได้เลยว่า มือสองไม่ใช่คู่แข่งเรา รถป้ายแดงเท่านั้นนะครับมันคือรถป้ายแดงชัดๆเลยแต่มาขายในราคามือสองไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอารอบคันหน่อยนะครับ ผมกำลังจะบอกลูกค้าว่ายังไม่เคยเจอนาวาร่าคันไหนที่สวยเดิมสภาพพร้อมและเป็นตัวท็อปราคาเท่านี้นะครับคันนี้สี่แสนเก้าพันบาทลูกค้าครับปียี่สิบนะครับไมล์สองหมื่นโล นะโอ้โหเป็นตัวท็อปเป็นแคลิเบอร์กล้องรอบทิศทาง smart cab cab เปิดได้นะครับพวงมาลัย multifunction สั่งการทุกอย่างหน้าจอเป็นเมนูภาษาไทย cab เปิดได้ด้วยนะ เอาวีโก้หน่อย วีโก้แบบนี้ผมมีเข้ามาหลายคันนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับพิเศษกว่าที่เป็นเกียร์ออโต้นะมันเป็นรถที่ผู้ชายผู้ชายก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับได้นะครับนี่นี่เลยสุดหล่อจัดทรงมาแล้วนะครับสี่แสนแปดหมื่นกับเก้าพันบาท สี่แปดเก้าฟรีดาวน์ฟรีจัดและฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับแล้วซื้อไปใช้ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับแท็บเปิดได้นะครับแท็บเปิดได้ สวยเดิมภายในสีดำนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าขวัญใจวัยรุ่นแล้วกันตัวนี้นะวัยรุ่นชอบเอาไปจัดทรงลงล้อกันนะตัวนี้ขวัญใจวัยรุ่นเลยแหละสี่แสนกว่าบาทผ่อนอยู่เดือนละเก้าพันนะครับต่อกันที่สี่ประตูนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับคนนิยมมากสี่ประตูยกสูงตัวหน้านี้นะและที่สำคัญตากล้องมานี่หน่อย ตัวท็อปนะครับกล้องหน้ากล้องหลังเคนวูดนะกล้องหน้ากล้องหลังเคนวูดนะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทผ่อนอยู่เดือนละแปดพันบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าครับ ผ่อนอยู่เดือนละแปดพันบาทไม่แพงเลยคันนี้ ดีแม็ก สีดำนะ สวยมาก เดี๋ยวเปิดล็อกให้หน่อย ได้ยางใหม่ๆไปอีกสี่วงนะครับ ได้ยางใหม่ๆไปอีกสี่วงนี่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทปีสองพันสิบจดทะเบียนในปีสองพันสิบเอ็ดแบบนี้จัดไปได้เกือบเกือบห้าแสนเลยนะ ลูกค้าครับจัดไปได้เยอะมากเลยนะจัดได้เกือบห้าแสนนะครับเดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้นะครับที่นี่ไม่ขายรถกรอไมล์นะครับรถทุกคันต้องเป็นรถไมล์แท้นะ รถทุกคันต้องเป็นรถไมล์แท้ทุกคันนะครับ มาแขกเกียร์ธรรมดาปีสิบห้าครับผม ปีสิบห้าสี่แสนกว่าบาทสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาท เลขไมล์กับแสน แสนกิโลพอดีเป๊ะเลยผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน บาทนะครับ ได้สีขาว นะครับได้ความใหม่ได้ไมล์น้อยนะครับแล้วดูดิ ยางใหม่สี่เส้นสวยๆเลยนะครับตัวนี้ X Series ปีสิบห้ามาแล้วนะครับมีสามคันนะครับ เหลืออยู่สามคันนะ X Series ตอนนี้มีปีสิบห้ามีปีสิบสาม สองคันนะครับมีทั้งดำมีทั้งขาวนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหหล่อมากคันนี้เปลี่ยนแม็กมาให้จัดสเกิร์ตมาให้อีกรอบคันโอ้โหสวยมาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละหมื่นครับ ผ่อนเดือนละหมื่นพร้อมรับโปรขับฟรีเบรกห้าเดือนลูกค้าถามว่าบังแล้วถ้าหนูไม่เอาโปรขับฟรีขอส่วนลดได้ไหมได้ดิลูกค้าครับเลือกมาเลยจะเอาโปรขับฟรีก็ได้โปรขับฟรีไม่เอาโปรขับฟรีขอเป็นส่วนลดก็ได้นะครับนี่ X Series หล่อๆเท่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับต่อกันที่ Fortuner นะครับโอ้ยมาเลย Fortuner หกแสนกว่าบาทไม่แสนโลตัวท็อปปีสองพันเก้าจดในเบียในปีสองพันสิบ ที อาร์ ดี สี่คูณสี่นะครับ หล่อมากคันนี้ หล่อมากๆคันนี้ ผ่อนเดือนละหมื่นสองพร้อมรับโปรขับฟรีด้วยห้าเดือนนะครับไม่เอาโปรขับฟรีเดี๋ยวลดได้เลย สามสี่หมื่น นะครับเดี๋ยวลดให้ไปเลยนะครับ ลูกค้าคันไหนก็ตามนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วยอดขาด ยอดขาดเท่าไหร่ลดได้เดี๋ยวบางลดให้ถ้าบางไม่ขาดทุนบางไม่เสมอตัวนะครับสองคันนี้โตโยต้าทั้งคู่เลยนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน นะครับ ยาริสแบบนี้เรามีทุกสีใส่สเกิร์ตได้แล้วรอบคันคันนี้ไม่เจ็ดหมื่นโลผ่อน เจ็ดพัน ขับฟรีห้าเดือนจัดโอนประกันบังฟรีให้ผมออกให้นะครับพร้อมกับใบรับประกันโครงสร้าง ออกใบรับประกันโครงสร้างให้เลยจะได้ไม่ต้องพูดจะได้ไม่ต้องเหนื่อยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับลูกค้านะครับลูกค้าถามว่าบังรถชนมาหรือเปล่าไม่ต้องพูดเอกสารผมระบุไว้แล้วทุกอย่างนะครับเอาติสแบบนี้มีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะครับสาขาใหญ่ขายดีมากคันนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน เพราะรับโปรขับไปอีกห้าเดือนนะครับรอบคันสักหน่อยหนึ่ง นะครับไม่น่าเชื่อนะสาขายะลาผมขายไม่ได้นะแต่หาดใหญ่มีเอาติสกี่คันก็ไม่พอขายนะฮะ ยิ่งเป็นโฉมนี้ด้วยนะครับโฉมนี้ก็เลยโฉมหน้าหนูนะอะไรมันถูกสุดๆนะครับอะไรถูกสุดๆแต่ตัวเนี้ยลูกค้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณต้องระวังดีๆนะครับคุณไปเจอที่ไม่ดีเนี่ยเขาเอารถแท็กซี่มาขายคุณนะ ของผมไม่มีรถแท็กซี่ของผมไม่มีรถติดแก๊สมาก่อนนะครับผมขายความจริงขายรถสวยขายรถเดิมนะครับสามแสนหนึ่งหมื่นกับเก้าพันบาทสามคันนี้นะครับ ราคาสองแสนกว่าบาททุกคันแล้วก็ทุกคันมาผ่อนอยู่เดือนละห้าพันและให้ลูกค้าขับฟรีไปอีกห้าเดือนจัดโอนประกันฟรีเริ่มคันแรกมาด้าสองปีสิบสามนะครับตัวห้าประตูมือเดียวป้ายแดงไมล์แปดหมื่นโลสองแสนเจ็ดหมื่นกับเก้าพันฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยพร้อมรับโปรขับฟรีไปอีกห้าเดือนนะฮะ โอ้โห อะไรมันจะ perfect ขนาดนี้ครับใครมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทเรียนเชิญนะครับเตรียมตัวได้เลยนะ ถัดมานะครับ วีออสตัวนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์แสนสามนะครับผมไปซื้อมาเนี่ยโอ้โหบ้านหลังใหญ่โตนะครับลูกค้าดูแลรถดีมากดีเวอร์เลยนะผ่อนเดือนละห้าพันขับฟรีห้าเดือนครับ ถัดมาสายซิ่งเรียนเชิญครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ผ่อนเดือนละห้าพันเช่นเดียวกันปีสิบสองนะฮะยาริสเครื่องพันห้าผมจัดทรงมาให้ท่านแล้วนะจัดทรงลงล้อมาให้ท่านแล้วสวยๆเลยนะครับสวยๆหล่อๆเลยผ่อนเดือนละห้าพันนะครับพร้อมรับโปรขับฟรีด้วยห้าเดือนใครดูรถไม่เป็นใครไม่มีความรู้เรื่องรถใครกลัวจะโดนหลอกใครกลัวจะโดนรถย้อมแมวใครกลัวจะไปเจอรถผิดประเภทมาหาบังที่นี่ได้เลยนะครับทุกสาขาไม่สะดวกมาจองออนไลน์เดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน ทำสัญญาผ่านไม่สะดวกมารับรถเดี๋ยวจัดส่งฟรีทั่วประเทศรถไปถึงท่านไม่สวยไม่เดิมตามที่บังรายงานไม่ต้องรับรถนะครับ ผมขอปิดท้ายที่อัลติสสีน้ำตาลนะผ่อนเดือนละ แปดพัน เท่านั้นนะครับคุณจะได้อัลติสปีสิบห้าตัวท็อปของเครื่องยนต์ พันหก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสีน้ำตาลสวยมากนะครับสีน้ำตาลสวยมากผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน แต่กล้องรอบคันสักนิดหนึ่ง นะครับ รถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะลูกค้าจ๋าผมฟันธงได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่ๆนะครับสวยเดิมมาก นะครับอัลติสข้อเด่นข้อดีราคาขายต่อไม่ตกอะไรถูกนะครับเป็นรถไซส์กลาง เป็นรถไซส์กลางนะครับผ่อนเดือนละ แปดพัน พร้อมรับโปรขับฟรีเบรกห้าเดือนนะครับ และจะอุ่นใจกว่าแน่นอนถ้าลูกค้าซื้อจากผมนะครับผมการันตีด้วยเอกสารการันตีด้วยกับใบรับรองโครงสร้างของรถนะครับ ดังนั้นไม่ต้องมานั่งวัดดวงลูกค้าครับซื้อที่ผมไม่มีคำว่าวัดดวงรถมือสองที่ขายพร้อมการรับประกันกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในภาคใต้ตั้งแต่เคยมีคนจัดมาเลยนะแล้ววันนี้ผมยังยืนยันคำเดิมครับผมยังเป็นเจ้าเดียวที่ออกเอกสารรับประกันโครงสร้างให้นะรถทุกคันของบางมดยูสคาร์ต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อสมสร้างติดแก๊สกอไม้นะครับตรวจสอบพบยินดีรับซื้อคืนภายในเจ็ดวันพร้อมค่าตกใจอีกคันละ ห้าหมื่น บาทโอ้โห